ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ผู้ที่รักการออกกำลังกายนะครับ เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินวิ่งปั่นก็ดีนะครับ ช่วงนี้สวนสาธารณะในกทมก็เปิดทำการแล้วนะครับนะก่อนเข้าสวนก็มีการคัดกรองครับ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายนะครับ ใส่แมสใส่หน้ากากนะครับ อยู่ห่างกันสองเมตรนะครับนะ สวนวชิระเบญจทัศน์สวนรถไฟนะฮะ อยู่หลังตึกสำนักงานนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็นะฮะ ตรงข้ามเยื้องๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับนะอยู่หลังตึกปตทสำนักงานใหญ่ที่ตึกสีฟ้านั้นเป็นตึกกระทรวงพลังงานนะครับนะ กระทรวงพลังงานนะครับนะ ใครที่อยากได้เสื้อนะครับนะ ไว้สวมใส่มาแล้วก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่นะครับนะเนี่ยใส่วิ่งนะครับนะบ้านวีโก้ไบค์นะครับนะวีโก้สปอร์ตนะครับก็มีบริการนะครับมีเสื้อนะครับกีฬานะครับนะเสื้อสปอร์ตนะครับนะ มันจะเป็นกางเกงเลกกิ้งนะฮะกางเกงเลกกิ้งขาสามส่วนสี่ส่วนมีนะครับเสื้อกล้ามนะครับนะผ้าบัฟนะสามผืนร้อย นะครับกางเกงสปอร์ตมีเลกกิ้งนะครับนะมีไซส์ M L X L สอง เอ็กซ์ นะครับนะขายถูกจ้ะนะราคากันเองกันเองนะจ๊ะ นี่ครับเสื้อสวยๆเลยครับยมยศเคชัวนะครับผ้าอิโคเรียนะครับนะ ไม่มีในช็อปนะครับในช็อปไม่หมดไม่มีขายแล้วนะครับขายเซลล์นะครับนะสองห้าไม่ขายขายแปดสิบบาทร้อยเดียวนะครับ ไม่แพงนะจ๊ะ สายคาดเอวคาดแขนมีนะจ๊ะคาดเอวคาดแขนนะครับร้อยร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนะ อ่านะครับนะสนอกสนใจครับแวะเวียนผ่านมาก็เข้ามานะดูมาชมได้นะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะฮะกางเกงปั่นจักรยานก็มีนะจ๊ะ สปอร์ตบงสปอร์ตมาก็มีจ้ะนะฮะ ตัวไหนนะฮะอยากได้นะฮะสวมใส่นะครับก็นะ เออ ติดต่อนะครับวีโก้ไปเลยเลยครับนะแมสก็มีนะครับแมสนะนะอะไรมาลองกองแกงก็มีนะจ๊ะแมสอ่า นี่ครับเซลล์ครับเซลล์ ร้อยหนึ่งไม่ขายขายแปดสิบบาทนะครับยุคโควิดนะฮะโควิดระบาดนะครับ อ่ากางเกงปั่นจักรยานครับขายาวขาสั้นขายาวนะครับ ขายาวนะฮะ สวยๆเลยครับนะ เออไม่แพงนะจ้าไม่แพงจ้านะฮะ อ่า ประโยชน์การปั่นจักรยานดีอย่างไรครับปอดแข็งแรงหัวใจแข็งแรงเข่าไม่เสื่อมนะฮะ อ่านะครับนะ โอเคครับนะ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ด้วยนะด้วยนะครับนะ นี่ฮะ นะคนขายนะครับนะ วีโก้ครับวีโก้นะ โอเคนะครับนะ ออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสหัวใจแข็งแรงปอดแข็งแรงนะครับนะ ข้างๆร้านวีโก้ก็จะมีร้านนะฮะฮาชิรุสปอร์ตฮาชิรุนะครับ นะ มีพนักงานนะฮะหนุ่มหล่อนะครับนะเสี่ยบอสเสี่ยเสี่ยต่อย เสี่ยตุ้มนะฮะแล้วก็ร้านป๊อกป๊อกนะป๊อกป๊อกมาร์ทนะครับนะร้านมินิมาร์ทนะครับขายน้ำนะฮะขายเครื่องดื่มนะฮะ อ่าพบกันเป็นประจำครับเช้าเย็นนะครับเสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็ตอนเย็นนะฮะที่หน้าสวนรถไฟนะครับนะวชิระเบญจทัศน์นะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดี